ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นจะต้องติดต่อในเรื่องของงานอย่างมากมายนะครับ ใครที่ทำงานต้องติดต่อกับต่างประเทศต่างชาติหรืองานที่ นะครับใช้ระบบออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียนะครับสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องติดต่ออะไรเยอะแยะมากมายไปหมดในเรื่องของการงาน แต่ก็เป็นสัปดาห์ที่จะได้รับความสำเร็จดีนะครับในเรื่องของการงานดาวเจ้าเรือนการงานโคจรอยู่ในเรือนลาภะ นะครับไปอยู่กับดาวอาทิตย์มหาจักร ดาวอาทิตย์มาจากเรือนวินาศ นั่นก็หมายความว่างานที่ติดต่อแบบออนไลน์นะครับจะได้รับความสำเร็จดี ผมนะครับอธิบายให้ชาวกันแบบนี้ว่างานใดก็ตามนะครับที่เป็นความลับหรือว่า คนที่คุณติดต่อด้วยเขาต้องการให้เป็นความลับก็อย่าได้นำไปเปิดเผยที่ไหนนะครับเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและสำคัญกับคุณมาก นะครับมันหมายความว่างานบางอันเนี่ยมันอาจจะต้องไม่ต้องการให้ใครรู้มากนักหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะทำเนี่ยก็ไม่ต้องไปบอกใครมากนะครับจะส่งผลดีกับตัวคุณเองนั้นมากกว่า ในเรื่องของการเงินการทองนะครับในสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกันจะมีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางค่อนข้างจะเยอะอยู่ นะครับแต่ก็ยังโชคดีที่ดาวเจ้าตัวไปโคจรอยู่ในเรือนลาภะมันก็ยังมีเงินทองเข้ามาให้ใช้อยู่เหมือนกันสรุปง่ายๆคือรายรับรายจ่ายแม่งพอกันเลยในสัปดาห์หน้านี้ จะไม่เหลือเก็บแต่ นะครับก็จะมีเงินทองใช้ตลอด วันจันทร์และวันอังคารนะครับเป็นสองวันที่ต้องติดต่อกับคนมากหน้าหลายตานะครับพุธพฤหัสศุกร์เป็นสามวันที่ดีมากของชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์หน้าเป็นสามวันที่ติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จดี เป็นสัปดาห์ที่ตัวของคุณเองนั้นนะครับ ติดต่องานประสานงานใดๆก็แล้วแต่มักจะเข้าที่เข้าทางอย่างน่าอัศจรรย์เป็นสามวันที่ดีมากอะสรุปนะครับพุธพฤหัสศุกร์ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้นเป็นสองวันที่ชาวลัคนาราศีกันจะแฮปปี้สบายใจในเรื่องของความรักนะครับ อ่าดาวศุกร์นะครับไปเล็งกับดาวพฤหัส นะครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในเรือนอาริก็ตาม แต่อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้คุณสบายอกสบายใจกว่าช่วงที่ผ่านมา เรื่องของความรักนั้นคนโสดมีโอกาสจะเจอความรักในแบบลับๆแบบไม่เปิดเผยนะครับสำหรับคนโสดนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะครับความรักก็ดำเนินไปได้แบบถ้อยทีถ้อยอาศัย อย่าพยายามเอาเรื่องราวจุกจิกเรื่องอื่นๆนะครับมาทำให้ขุ่นมัวกันในเรื่องของความรักเพราะโดยเนื้อแท้แล้วในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกันย์สัปดาห์หน้าเนี่ยผมว่าก็ยังไปได้ นะครับแม้ว่าดาวความรักจะโคจรอยู่ในเรือนอาริก็ตามแต่ก็ยังมีดาวที่ดีเล็งมาถึงนะครับก็อะไรที่จะเป็นปัญหาจุกจิกพยายามเลี่ยงเลยนะครับขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี